Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music.
Good morning Metster ค่ะ
Number
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Shining Vibe นะคะ Good morning Metster ที่ตอนนี้ดูผ่าน Facebook Live ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีช่วง Met in Focus นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมาพูดคุยนะคะ กับครูแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งครูแนนเนี่ยก็จะไปร่วมกิจกรรมนะคะ เป็นคุณครูสอนโยคะในกิจกรรม Met Balancing Free Spirits นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะพา Metster ไป relax นะคะ ไปเติม energy ไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ ซึ่งเราจะไปกันในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ จะพาเมสเตอร์ไปทานอาหารอร่อยๆ ไปพักผ่อนนะคะ ให้สบายแล้วก็ไปเล่นโยคะกันด้วยนะคะ หลายคนถามกันมาว่า เอ๊ะ ฉันเล่นโยคะไม่เป็น <laughs> ฉันจะไปได้ไหม ฉันก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน แต่ฉันก็ไป <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคาร่าจะมาถามครูแนนเหมือนกันว่าตัวคาร่าเองเนี่ยที่แบบตัวแข็งมาก ขนาดนี้ คือนั่งท่าแบบว่าขัดสมาธิอะไรเอ่ยก็คือลำบงลำบากตัวแข็งสุดๆเนี่ยเราจะสามารถทำได้ไหมนะคะ ดังนั้นแล้วใครที่ฟังอยู่แล้วกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังครูแนนกันก่อนในช่วง MET in Focus ค่ะ
Met in Focus.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์สวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะ
สวัสดีครูแนนนะคะ สบายดีไหมคะ
สบายดีขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
อ่าสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ถ้า Medster คนไหนที่อยากจะ tune in มาดูกันแบบไลฟ์นะคะ เราไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียของเราอยู่ด้วยนะคะ ยังไงสามารถ tune in กันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยครูแนนจะมาพูดคุยกับเรานะคะ ถึงกิจกรรมเอ่อ MET Balancing Free Spirit ด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทราบถึงกิจกรรมนะคะ อยากทราบเหมือนกันครูแนนว่าครูแนนทำไมอยู่ดีๆครูแนนหันมาเล่นโยคะคะตั้งแต่แรก
อืมจริงๆฝึกมาน่าจะเกือบสามสิบปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เอ่อยังไม่ค่อยมีคนได้เริ่มฝึกคือจริงๆฝึกเพราะว่าคุณแม่ไปฝึกกับคุณครูหนูชมชื่นสิทธิเวชก่อนสมัยนั้นยังโยคะก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ยังไม่มีโยคะร้อนโยคะฟลายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นโยคะดั้งเดิมพื้นฐานเขาเรียกว่าหัตถโยคะนะคะที่นันฝึกตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยมาลองเอ่อมาลองฝึกโยคะดูไหมน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับแนนเพราะว่าเป็นคนที่เอ่อชอบชอบอยู่กับตัวเองอะค่ะแล้วก็บางทีถ้าไปเล่นกิจกรรมอย่างอื่นหรือเทนนิสหรือว่าอะไรที่มันต้องมีคู่เล่นน่ะมันต้องเสียเวลารอคนอื่นไงคะ
อา ค่ะ อา
แนนก็เลยตอนนั้นยังเรียนอยู่รู้สึกจะจุฬาปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันจะมีช่วงว่างเยอะเนอะนึกออกสมัยเราเรียนมหาวิทยาลัยมันก็จะมีช่วงรอเรียนอะไรอย่างเงี้ยแนนก็คิดว่าเออมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้เริ่มมาออกกำลังมาฝึกโยคะก็เลยก็เลยลองแล้วลองแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันถูกจริตเรามันใช่เลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะไปพร้อมๆกับการฝึกลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าแล้วก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอ่ะหายใจออกคือเราต้องโฟกัสอะค่ะถ้าเกิดว่าเราเราเราแบบหลุดหรือสติหลุดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันก็จะไม่ใช่แบบที่ถูกต้องอะนะคะ
ค่ะ อา
นั่นก็เลยแบบเออเนอะมันมันมันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ได้อยู่กับสติทำให้เรามีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ
คือจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาก็คือเริ่มต้นมาเพราะว่าหนึ่งก็คือมี gap เวลาว่างด้วยระหว่างเรียนแล้วก็คือสองก็คือถ้าจะไปตีเทนนิสไปตีเอ่อแบดหรือกิจกรรมอื่นๆมันก็คือต้องมารอกันไปรอกันมาด้วย
ใช่ รอเพื่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ทำสักที
ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อา
ใช่ประมาณนั้นแหละเออแค่นั้นเลย
อย่าง ครูแนนคะ คาร่าอยากทราบเหมือนกันว่าเหมือนครูแนนพูดเมื่อกี้ว่ามันต้องอยู่กับตัวเองมากๆเราจะต้องเหมือน count breathe in breathe out เพื่อที่จะโฟกัสอะค่ะสมมุติว่า เราเป็นคนสมาธิสั้นน่ะครูแนน
ค่ะค่ะ
เรา เราไม่สามารถโฟกัสอะไรได้นานๆ มันเรา
อืม
เราจะสามารถเริ่มได้ยังไงอะคะครูแนน
โอ้ยเริ่มได้ค่ะมันมันไม่ได้อยู่แบบนานขนาดนั้นค่ะแต่ละท่ามันก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีอาจจะสามสิบวิบางทีเราอาจจะทำสามรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือโฟกัสอยู่กับตัวเองในช่วงสั้นๆแค่นั้นแล้วก็พอเปลี่ยนท่าอายุก็มีเวลาแบบเปลี่ยนอิริยาบถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องโฟกัสประมาณหนึ่งชั่วโมงฉันไม่คุยกับใครเลยไม่ใช่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ อ่ามันก็เหมือนว่าสมมติคุณเจองานที่หนักหนานั่งเอ่อหรือไปเรียนอะไรหนักๆเจอเรื่องราวอะไรที่มันแบบยุ่งวุ่งเอ่อยุกวุ่น วุ่นวายอะไรยุ่งเหยิงมาในชีวิตอะไรต่อวันทุกคนก็ต้องเจอมีอะไรภาระอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สละเวลาสัก เอ่อหนึ่งชั่วโมงมาอยู่ในคลาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปทำงานต่อแค่นั้นเองมันไม่ได้ว่าโอ้โหเราต้องโฟกัสอะไรทีแบบอยู่นานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ซึ่งคาร่าเห็นในรูปครูแนนคือซิกแพคแน่นมากเลยนะ คือแบบ โอ้โห ดีมาก
เออ
คือคนอะ เอาจริงๆนะ คาร่าก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ครูแนนที่ไม่ยังไม่เคยเข้าวงการโยคะ แล้วก็จะคิดเสมอว่า
ค่ะค่ะ
โยคะเหมือนเป็นการยืดอย่างเดียวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็น
อืม
ถ้าเห็นวิดีโอครูแนนตอนนี้เนี่ย ก็คือดูแล้วว่ามัน มันไม่ใช่แค่การยืดอย่างเดียว แต่มันเหมือนมันสร้างกล้ามเนื้อ มันช่วย มันจริงๆมันช่วยอะไรหลายอย่างมากเลยนะครูแนน
ใช่ค่ะโยคะไม่ได้ไม่ได้มีแค่เหยียดกับยืดอะค่ะคือทุกคนเข้าใจผิดเวลาแบบนักเรียนมาเจอแรกๆจะบอกว่าหนูตัวตึงมากเลยค่ะท่าทางทำไม่ไหวหลังแข็งมากเลยค่ะถ้าทางไม่รอดหรือว่า
อา ค่ะ
เออไม่เคยฝึกมาก่อนเลยแบบทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโยคะมันมีหลากหลายประเภทอะนะคะ
ค่ะ
มันมีอย่างที่บอกว่าแนนก็ไม่ได้เริ่มฝึกแอชทังกาแต่แรกตัวนันเองเนี่ยฝึกหัตถะมันก็แต่ละท่าแล้วคุณก็นอนพักอ่ะแล้วคุณก็เริ่มฝึกใหม่แล้วคุณก็นอนพักพักนิ่งๆให้เรามีแรงในการเอ่อกลับมาทำท่าต่อไปอะนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทุกท่าทุกท่าเนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาจากความแข็งแรงของเรานั่นแหละ
อ๋อ
คือมันมันมันไล่มาตั้งแต่เอ่อจากศูนย์ไปจนถึงสิบอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ค่อยๆพัฒนาจากการที่เราฝึกฝนแล้วก็มีวินัยฝึกไปเรื่อยๆแต่มันไม่ใช่มีแค่การเหยียดยืดอย่างเดียวมันมีการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็มีการเอ่อใช้ลมหายใจเข้าไปนวดอวัยวะต่างๆในร่างกายช่วยในเรื่องของระบบหายใจนะคะเรื่องของระบบย่อยอาหารเรื่องของระบบลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีแต่ละท่ามันก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไปค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วครูแนนจริงๆแล้วจากการเริ่มจากการเป็นนักเรียนเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆครูแนนแบบ ผันมาเป็นคุณครูเลยอะคะ
เอ่มน่าจะ ฝึกเอาเอาอย่างนี้คือฝึกหัตถโยคะมาสิบกว่าปีแล้วก็
ค่ะอุ๊ยนานมาก
รู้สึกว่าเออศาสตร์นี้เราน่าจะเราน่าจะครบถ้วนละเราน่าจะแบบโอเคละ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเจอเอ่อโยคะอย่างอื่นที่มันแตกแขนงต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งแนนอะไปเจอเรียกว่าแอชทังกาคือสิ่งที่แนนถนัดที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรียกว่าอัสดางโยคะ
ค่ะ
โยคะประเภทนี้มันเป็นโยคะที่มันมีระดับขั้นของการฝึกคือเอ่อ six series นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็จะฝึกกันประมาณซีรีส์สองจนจบอะไรเงี้ยซีรีส์สามสี่ยังไม่ค่อยเห็นนะคะเอ่อตัวแนนเนี่ยฝึกจนจบซีรีส์สามก็ตอนนั้นที่ฝึกจบซีรีส์สามก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนแรกๆที่ที่จบนะคะ
ค่ะ โอ้ ว้าว
อ่าแล้วก็ตอนนี้แนนแนนฝึกเอ่อซีรีส์สี่นะคะ
ค่ะ
เอ่อการฝึกอัสดางโยคะเนี่ยมันเป็นการฝึกซ้ำๆคือท่าทุกท่าคุณจะต้องมา repeat ซ้ำๆมันไม่เหมือนโยคะ flow ในคลาสโยคะที่คุณไปฝึกกับครูแล้วครูก็เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำตามถูกไหมคะอันนั้นเรียกว่า flow
อาอ๋อไม่เหมือนกันอ๋อ
ไม่เหมือนกันค่ะ flow วิญญาณะคือคุณคุณ
ค่ะ
flow ไปตามท่าที่ครูคิดแต่ละแต่ละชั่วโมงอันนั้นเรียกว่า
ค่ะ
flow วิญญาณะนะคะแต่พื้นฐานคือโยคะแต่ว่าถ้าคุณจะฝึกอัสดางโยคะแบบที่แนนฝึกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันมันคุณต้องจำซีรีส์แล้วคุณต้อง repeat เพราะมันมีตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งไปจนถึงซีรีส์หกนะคะถ้าคุณติดท่าไหนคุณไม่สามารถที่จะข้ามไปท่าไปได้เพราะแต่ละท่ามันจะไล่เรียงมาเรื่อยๆในหนึ่งซีรีส์อาจจะมียี่สิบท่าอ่ะคุณทำไปถึงท่าที่สิบแล้วคุณติดคุณไม่สามารถที่จะข้ามท่าที่สิบไปท่าที่สิบห้าแล้วกลับมาท่าที่สิบเอ็ดใหม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครูจะเป็นคนให้ท่าคุณเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนตอนแรกๆอัสดางโยคะในเมืองไทยยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายพอเราฝึกขั้นสูงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะถ่ายทอดในสิ่งที่เราเรียนมาในสิ่งที่เราไปศึกษาจากครูต่างประเทศที่เขาเป็นคนให้ท่าเราต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคในการฝึกเพราะว่าอย่างแนนพอมันจบสมมติจบซีรีส์สองและซีรีส์สามในเมืองไทยอาจจะไม่มีคนสอนเราได้เราก็ต้องบินไปเรียนตามที่ต่างๆหรือว่า
โอ้ ค่ะ อ๋อ คุณแนนไปเรียนต่างประเทศด้วย
รอ ใช่ใช่ค่ะเรียนต่างประเทศแล้วก็ต้องรอเออคือคือฐานของโยคะอันนี้อยู่ที่เมืองไมซอร์ประเทศอินเดียเขาเลยเรียกโยคะอันนี้อีกอย่างนึงว่าไมซอร์โยคะนะคะ
ว้าว ค่ะ
ซึ่งถ้าลงลึกก็คือคนที่คิดอันนี้ชื่อศรีปัตตบิจอยซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันคนที่ run หลักสูตรนี้ชื่อชารัตนะคะซึ่งเป็นหลานก็คือเขาเวลาครูที่เก่งๆเขาก็จะบินไปเรียนที่เมืองไมซอร์แต่ต้องอยู่อย่างน้อยหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Certificate Certify ว่า you มีสิทธิ์ที่จะเอาโยคะประเภทเนี้ยมาถ่ายทอดทั่วโลกนะคะ
อ๋อ
ซึ่งครูของแนนหลายๆท่านก็ไปได้
ค่ะ
Certify ที่เมืองไมซอร์แล้วก็เอามาถ่ายทอดเราถึงตัวเราจะไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าอาจจะด้วยภาระเราแบบมีครอบครัวนะคะแล้วถ้าไปมันก็ต้องไปอยู่เป็นเดือนๆ
ค่ะ เป็นเดือนค่ะ
แล้วใช่เราก็ไม่สามารถที่จะไปตรงนั้นได้เราก็ไปเอาความรู้จากคนที่จบตรงนั้นมาสอนต่อได้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะของแนนก็จะเป็นขั้นตอนประมาณนี้นะคะแล้วทุกวันนี้ที่สอนเนี่ยก็ก็สอนสไตล์
อา
modify ไม่ได้สอน traditional มากเนื่องจากว่าเอ่อที่ที่แนนสอนในสอนที่ curve นะคะเวลามันจะจำกัดอาจจะแค่ชั่วโมงนึงหรือชั่วโมงครึ่งมันจะไม่สามารถที่จะสอนจบได้แต่ถ้าใครอยากจะเรียนแบบ
ค่ะ
traditional เนี่ยก็จะมีครูของแนนที่แนนแนะนำเขาไปเรียนแบบถ้าอยากรู้ลึกซึ้งอะนะคะแต่ถ้าอยากรู้แบบว่าเออถ้ามันมีประมาณไหนคะอะไรอย่างเงี้ยแนนก็แนนก็สอนได้ในคลาสแนนซึ่งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะอันนี้สาเหตุที่มันเป็นครูเพราะว่าเรามีความรู้และเราก็จบ
ค่ะ ค่ะ เราอยากเผยแพร่อะเนาะ
เออจบขั้นสูงที่บางคนเขาก็ไม่รู้จะไปเอาท่าจากไหนนึกออกไหมคะ
ค่ะ
แบบจบแล้วอันนี้จะน่าจะไปต่อยังไงคะ
อาแล้วต่อยังไง
อ่า
อ๋อค่ะ
ใช่หรือว่าเทคนิคอะไรบางอย่างซึ่ง อาจจะติดขัดท่านี้มันมีเทคนิคไหมคะแน่อะไรอย่างเงี้ยคือแนนก็ยินดีสอนประมาณนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นครู
ค่ะ อ่านะคะแล้วสำหรับคลาสเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ที่ที่คาร่าเองอ่ะก็ไปเหมือนกันแล้วรู้สึก
อืม อืม
intimidated แค่เห็นชื่อแล้วก็แบบคลาส
เนี่ย
ashtanga modified primary series คลาสแบบรู้สึก intimidated นิดนึงสำหรับคนที่แบบไม่เคยเข้าเลยอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะ
อ่า
จะไปร่วมคลาสกับครูแนนไหวไหมอะคะครูแน
โอ้ยคือคือยินดีสอนมากนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเลยตั้งชื่อว่า
น
Ashtanga Modify Modify ก็คือว่า
ค่ะ
Modify มาแล้วให้มันไม่ยากเกินไป
อ๋อเป็นที่มาโอเค
เราจะดูอ่ามันเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
เพราะเพราะว่าชื่อคลาสจริงๆที่สอนเนี่ยคือเอ่อ Ashtanga Series Primary Series แต่อันเนี้ยเราตั้งว่า Ashtanga Modify
ค่ะ
Primary Series นั่นก็คือว่านักเรียน all รับ all levels นะคะ
อ่า
คือเราจะดูนักเรียนที่มาร่วมคลาสว่าเขาไปได้ขนาดไหนอะถ้าไม่ได้อันนี้เราก็ modify ให้เขาทำได้
อ๋อ
อันนี้คือหลักที่แนนอยากจะ สอน เพราะนั้นไม่ต้องกลัว บางคนบอกว่า อ๋อ รู้จักแนนชลิตาดู ไอ จี โอ้โหท่าแบบ
ใช่
ทำไมมันมัน
ครูแน
มันดูน่ากลัวจังไม่ไม่มาหรอก
น มันดูยากอ่ะ
ไม่มาหรอกทำไม่ได้
อ๋อมันดูยากแต่จริงๆแล้วได้
เออ ใช่มันดูยากทุกคนจะกลัว กลัวไปก่อนเลยว่ามันยาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าเราสอนเกือบเกือบสองชั่วโมงใช่ไหมคะ ให้เราได้มารู้จักกัน
ค่ะ
ให้ทุกคนได้มารู้จักศาสตร์ทางด้าน Ashtanga โยคะว่าท่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
อ่า
แล้วการที่จะไปถึงท่าที่ที่ที่ยากเรื่อยๆ คุณจะต้องมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นรับ all level นะคะ ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนก็ก็สอนได้ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้เหมือนกัน เพราะว่านักเรียนแนนที่มาเรียนกับแนนบางคนก็ไม่เคยฝึกมาก่อน ก็ก็คือก็สอนได้ค่ะ
ค่ะ อืมนะคะก็มาลองเปิดโลกด้วยกันคุณแนนคะอยากรู้อะค่ะว่าครูแนนเคยเห็นคนที่อายุมากสุดที่เท่าไหร่ที่สามารถเล่นโยคะได้
แม่แนนเองค่ะ
และ
แม่แนนเจ็ดสิบห้าก็ยังฝึกอยู่
จริงเหรอ
ค่ะ
ว้าว
แนนก็ก็สอนคุณแม่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแนนก็ modify เพราะว่า
ค่ะ
ด้วยคนที่อายุเยอะเจ็ดสิบห้าเนี่ยความยืดหยุ่นของร่างกายมันก็จะไม่เท่าสมัยเราสาวๆถูกไหมคะ
ค่ะใช่
ถ้าบางท่าที่เขาเคยทำได้เขาก็ไม่ทำได้ทำไม่ได้แนนก็จะบอกอ่ะมีมีมี
ค่ะ
modify เอาทำอย่างนี้จากขาตรงมีงอเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
หรือว่าจากการที่เราจะต้องก้มตัวเพื่อให้หน้าอกไปถึงเอ่อต้นขาอ่ะไม่เป็นไรเราผ่อนเข่าได้อ่ะถึงบอกว่าทุกอย่างมัน
อ้อค่ะ
modify ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของเราและตัวเรานะคะ ไม่ต้องไปเทียบกับเพื่อนๆที่ฝึกด้วยกัน จะพยายามบอกนักเรียนทุกคนเสมอว่าร่างกายคนเรามีขีดความจำกัดไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
มีความยืดหยุ่นที่ที่ธรรมชาติสร้างลงมาไม่เหมือนกันอย่างแนนก็มีความอ่อนอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ความอ่อนของแนนมันก็มันก็ไม่ได้เกิดจากการฝึกโยคะ ความอ่อนมันมาจากร่างกายที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อาค่ะ
นะคะ สิ่งที่แนนต้องเพิ่มก็คือเพิ่มเรื่องอื่น หรืออย่างบางคนแบบแข็งมากเขาก็ต้องเพิ่มความอ่อน คือทุกคนมีมีมีเขาเรียกว่าอะไรแบบเอ่อ
ร่างกายไม่เหมือนกัน
ร่างกายที่ เออไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณฝึกตามร่างกายตัวเอง
อืม
คุณไม่ต้องไปเทียบว่าฉันคนนั้นเก่งกว่าฉัน ฉันฝึกว่าวันนี้ฉันขางอ
ค่ะ
แต่คุณฝึกไปเรื่อยวันหนึ่งคุณขาตรงได้ นี่คือความมหัศจรรย์ในร่างกายที่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากการฝึกโยคะ
ซึ่งคาร่าเคยไปคลาสโยคะนานมากแล้วค่ะคุณแนนสมัยที่แบบไม่ไม่ได้มีคลาสเยอะขนาดนี้ค่ะเหมือนไป
นะคะ อืมอืมอืมค่ะ
คลาสโยคะตามฟิตเนสที่เขาแถมแถม
อ่าค่ะ
ก็ไปแล้วเราเราก็หันเราหันไปเห็นแบบคุณแม่หรืออาจจะบางคนอาจจะเป็นคนแบบคนที่มีอายุเยอะหน่อยคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเห็นเขาแล้วเขาเขานั่งท่า
ค่ะค่ะ
butterfly ป่ะคะที่เขาเอาเอาขามาติดกันแล้วเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ละ
นั่งขัดสมาธิเพชรไหมคะขัดสมาธิเพชรที่พับสองข้างดอกบัว
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเขินอ่ะไม่กล้าไปอีกเลยค่ะคุณแนนเพราะทุกคนคือเก่งมากๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือต้องเป็นการเข้าไป
อ๋อ
repeat แล้วก็ไม่ต้องมองเลยว่าคนอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วมันคือเป็นการเหมือนโฟกัสกับตัวเราเองแล้วจริงๆแล้ว
โฟกัสกับร่างกายเราเองใช่ใช่เลยค่ะอย่างนั้นแหละ
อ่า คือไม่ได้ช่วยแค่ร่างกายด้วย
วันหนึ่งคุณอาจจะพับได้ข้างหนึ่งอ่ะวันหนึ่งคุณอาจจะพับได้ข้างหนึ่งฝึกไปเรื่อยอีกข้างหนึ่งมันก็จะมาเองค่ะประมาณนั้นถ้าคุณไม่บาดเจ็บซะก่อนค่ะ
ค่ะ อ่า คือคือโยคะเนี่ยนอกจากมันจะช่วยทุกอย่าง physically แล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับ mental ด้วยที่จะช่วยให้เราอยู่กับเราแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นเนาะคุณแอน
มากมากเลยค่ะแนนพูดได้เลยว่าโยคะช่วยชีวิตแนนในหลายหลายเรื่องนะคะเอ่อนอกจากเรื่องทางร่างกายร่างกายเมื่อก่อนเนี่ยเป็นภูมิแพ้ตอนเช้าเนี่ยจะแบบฟึดฟัดมากนอกจากแนนฝึกโยคะมาสามสิบกว่าปีเนี่ยก็ไม่เป็นอีกเลยหรืออย่างเอ่อความแข็งแรงของกระดูกเวลาไปตรวจมวลกระดูกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้โหเราแบบมวลกระดูกในร่างกายเราแบบแข็งแรงมากเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ
อย่างในเรื่องของจิตใจเนี่ยว่ามันมันช่วยให้เราแบบเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ
อ
เพราะโยคะมันจะไปคิดมันจะไปคิดอะไรข้างหน้าไม่ได้เลยตอนที่เราฝึกอะเพราะเราหลุดไปเรื่องอื่น
ืม เราเวิร์นเวอร์ไม่ได้เนาะคุณแอน
เออใช่
ค่ะ
ไม่ได้จริงๆอย่างช่วงโควิดอะโชโยคะช่วยแนนแบบเยอะมากคือมันเราก็ไม่ได้ออกไปทำงานถูกไหมคะ
ค่ะ
สอนอะไรก็ไม่ได้หรือว่าออกไปทำงานแบบแบบหน้าจออะไรก็ไม่ได้ทุกคนก็อยู่แต่บ้านเนี่ยก็เนี่ยก็ฝึกโยคะใช้โยคะเนี่ยอะไรฮิวจิตใจตัวเองให้เราอยู่กับสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแนนก็รู้สึกว่าเออเราก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมนะคะดังนั้นเราอยากจะให้ครูแนนเชิญชวน Medster ที่ฟังอยู่ไปร่วมกิจกรรม MET Balancing Free Spirit กับเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนมิสเตอร์ทุกคนเลยนะคะทุกคนจะคิดว่าแบบเออโยคะมันแบบยากหรือว่าน่าเบื่อหรือว่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับคนที่ลองเปิดใจวันนี้ฟังแนนเล่าเรื่องราวของโยคะเอ่อตลอดชีวิตของแนนโยคะนี่เรียกได้ว่าเป็นเป็นชีวิตของแนนเลยก็ว่าได้นะคะสามสิบกว่าปีกับการฝึกเนี่ยแนนก็อยากจะถ่ายทอดให้กับคนฟังทุกคนได้เริ่มรู้จักโยคะเหมือนแนนนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าเออมันมันช่วยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเราอย่างไงนะคะแนนเปิดรับทุกคนเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหแบบไม่เคยฝึกมาก่อนมาฝึกไม่ได้ไม่จริงเลยค่ะให้เราไปสนุกไปด้วยกันนะคะให้เราไปเริ่มต้นด้วยกันเพราะว่ายิ่งเราไปสัมผัสธรรมชาติแบบนี้โอ้โหยิ่งแบบดีเลยค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะทานอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้ฝึกโยคะกับคุณครูทั้งสามคนก็นะว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนอะที่ยังไม่เคยยังไม่เคยเลยก็มามาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูนะคะน่าจะเป็นน่าจะเป็นทางเลือกเอ่อที่ดีสำหรับการเริ่มต้นนะคะดูแลสุขภาพตัวเองบางคนอาจจะไม่ชอบโยคะก็ไม่เป็นไรให้เรามารู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราอาจจะไปชอบการออกกำลังกายหรือการฝึกในเรื่องของจิตใจอย่างอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
และท้ายนี้นะคะถ้า Medster อยากติดตามครูแนนครูแนนติดตามได้ช่องทางไหนครูแนนสอนอยู่ไหนบ้างคะ
เอ่อแนนสอนที่ Curve Bangkok นะคะสุขุมวิทห้าสิบเอ็ดสอนสองวันสอนวันอังคารกับวันพฤหัสก็เข้าไปดูคลาสได้นะคะวันหนึ่งจะเป็นหัตถะก็จะเป็นโยคะที่แนนเพิ่งเริ่มเอ่อจะสำหรับ beginner
ค่ะ
เอ่อแล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็น Ashtanga เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์นะคะแล้วก็เอ่อถ้าอยากติดตามกันหน้าจอนะคะก็รายการพ่อลูกสุดฤทธิ์นะคะทุกวันเสาร์ แปดโมงเช้าทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะก็ทำรายการกับคุณน็อตวรฤทธิ์แล้วก็คุณพ่อเป็นรายการของทุกคนในครอบครัวนะคะ
อ้าว
ก็ติดตามกันได้ค่ะ
ขอบคุณคุณแนนมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์รวมถึงมามอบความรู้นะคะ เกี่ยวกับคลาสที่บางคนอาจจะกลัวๆกล้าๆในการมาลองนะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็หลายคนก็คงจะเคลียร์มากว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโอเคมันมันโอเคมากๆกับการที่เราจะเริ่มต้นจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณเวลาคุณแนนมากๆเลยนะคะ
อ่ายินดีค่ะได้เจอกันนะคะ
เจอกันค่ะคุณแนนสวัสดีค่ะเอาแหละนะคะเมสเตอร์ดังนั้นแล้วใครนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าโอเค มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เราไปลองทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากการลองและการเปิดใจนะคะ อย่าลืมนะคะ METBalancingFreeSprit สิบห้า มิถุนายนนี้เพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือว่าสมัครพร้อมกัน สี่ คนเหลือท่านละ เจ็ดพัน บาทนะคะ มอบเป็นเสื่อโยคะรุ่น Limited Edition Line Met หนึ่งศูนย์เจ็ด จากทางศิราวานาพร้อมคาดผมสำหรับการออกกำลังกายรวมมูลค่ากว่า สามพันเจ็ดร้อย บาท Exclusive ใกล้ชิดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ ไลน์ at met หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือโทร ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง หกห้าสองหนึ่ง หรือคลิกได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เม็ท หนึ่งศูนย์เจ็ด ดอท เอฟ เอ็ม
Met in Focus.
For life and music.